ซื้อเจ้านี้เจ้านั้น เราต้องซื้อกับเจ้าที่ส่งให้เราได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ครับ เจ้าที่ท่านเอ่ยชื่อมาเนี่ย เขาส่งไม่ได้ครับ เจ้าอื่นๆวันนี้แม้กระทั่งเมื่อวาน ขออภัยครับแม้กระทั่งอาทิตย์ที่แล้ว มีสองสามเจ้ามาพบผม ทั้งที่รู้ว่าแอสตราเซเนกาจะส่งในเดือนมิถุนาแล้วเนี่ยเขายังบอกว่าเร็วที่สุดที่เขาส่งให้ประเทศไทยได้เนี่ย ไตรมาสสาม ไตรมาสสามวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับ อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว ทำไมไม่ ชื่นชมกับระบบการสาธารณสุขไทยว่า ประเทศไทย เป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่บอกว่า เรามีวัคซีน หกสิบสามล้านโดสครับ เพียงพอที่จะครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงที่ท่านกลัวว่า จะไม่ มีจำนวนที่เพียงพอที่ไปดูแลเขาจะถูกทิ้งขว้างจะไปเก็บไว้ที่ไหน ไม่พอเก็บครับ